มาสิมา พวกเราพร้อมใจช่วยกันเรียน
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราโรงเรียนวัดธรรมปัญญาจากจังหวัดนครนายก ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิคุณประเสริฐทัศนีผู้มาน วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องจันทโครบ ตอนเปิดพระอบพบนางโมรา มีคณะนักแสดงดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงวาสนาปัญญา สอง เด็กหญิงปิยธิดาพเจริญ สาม เด็กหญิงชลิตาจองโพ และสุดท้ายดิฉัน เด็กหญิงพิมลวรรณบุญห่อ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบเล่านิทานแสนสุขสันต์ พวกเรามาเล่านิทานพร้อมใจกัน เล่าเรื่องจันทโครบนบในที พวกเรามาจากโรงเรียนธรรมปัญญา แหล่งศึกษาที่ใหม่แสนสุขี อยู่จังหวัดนครนายกใกล้ๆนี้ ขอเชิญท่านน้องพี่ชมกันเลย กาลครั้งหนึ่งมามาแล้ว ณ เมืองพาราณสี มีเจ้าชายอยู่องค์หนึ่ง นามว่าเจ้าชายจันทโครบ วันหนึ่ง เจ้าชายจันทโครบนึกว่า เอ๊ะ ข้าก็โตแล้ว ทำไมยังไม่ออกหาความรู้เสียที ในเมื่อภายภาคหน้า ข้ากำลังจะได้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงได้เดินทางเข้าไปในพระราชวัง เพื่อจะได้กราบทูลขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ลูกคิดว่าลูกคงจะต้องออกหาความรู้เสียแล้ว ในเมื่อภายภาคหน้า ลูกกำลังจะกำลังจะได้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี ซึ่งเมื่อเสด็จพ่อได้ยินดังนั้นจึงกล่าวว่า ดีแล้วลูกรู้จักออกหาความรู้ ในเมื่อภายภาคหน้ากำลังจะได้เป็นกษัตริย์ ฝ่ายเสด็จแม่จึงกล่าวว่า ในเมื่อลูกจะไปแล้ว แม่ขอให้พรลูกว่า ลูกจงเดินทางโดยสวัสดิภาพนะลูก รักนะ จุบุจุบุ หลังจากนั้นจันทโครบก็ได้ไปเก็บข้าวของเพื่อจะได้เตรียมออกจากเมือง เมื่อเก็บข้าวของจนเสร็จแล้ว จันทโครบก็ได้รีบออกเดินทางเข้าไปในป่า ด้วยความที่ตนไม่เคยเห็นพระฤาษีและไม่เคยออกจากเมืองเลย จึงไม่รู้ว่าใครคือฤาษีกัน จนไปเจอกับฤาษีตนหนึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญพรตอยู่ ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปถาม ท่านคือใครกัน พระฤาษีจึงกล่าวว่า ข้าคือฤาษีแห่งป่านี้ แล้วเจ้าไปยังไงไปยังไงถึงมาหาข้าละ จันทโครบจึงกล่าวว่า ข้าชื่อจันทโครบ เป็นเจ้าชายแห่งเมืองพาราณสี ข้าจะต้องการออกหาความรู้ ในเมื่อภายภาคหน้า ข้ากำลังจะได้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี เมื่อพระฤาษี เมื่อพระฤาษีได้ยินดังนั้นจึงกล่าวว่า ได้ ข้าจะให้ความรู้แก่เจ้า จึงได้นั่งร่ำเรียนวิชากัน โอม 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 เมื่อร่ำเรียนวิชาจนสำเร็จแล้ว จันทโครบก็จะต้องการกลับเมือง เพื่อจะได้เป็นกษัตริย์ จึงเข้ามาหาพระฤาษี หลวงตาพระเจ้าค่ะ ลูกคิดว่าลูกคงจะต้องกลับเมืองเสียแล้ว ในเมื่อภายภาคหน้า ลูกกำลังจะได้เป็นกษัตริย์ เมื่อพระฤาษีได้ยินดังนั้นจึงกล่าวว่า ไม่เป็นไร ข้าให้เจ้ากลับเมืองได้ ข้าก็จะไม่ขัดประสงค์ของเจ้า แต่ก่อนเจ้าจะไป เดี๋ยวข้าจะให้สิ่งของแก่เจ้าสองสิ่ง สิ่งแรกที่พระฤาษีให้กับจันทโครบก็คือ ดาบ รับไว้ และสิ่งที่สองคือพระอบ โอม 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 เมื่อได้พระอบมาแล้วจึงได้ส่งให้กับจันทโครบ และสั่งกำชับจันทโครบว่า ก่อนเจ้าจะถึงเมืองเจ้าห้ามเปิดพระอบนี้เป็นอันขาด จำไว้จันทโครบ จันทโครบรับคำและรีบเดินทางกลับเมือง ณกลางป่าด้วยความสงสัยว่าในพระอบมีอะไร จึงขึ้นมาพึมพำว่า เอ๊ะ ข้าจะเปิดดีไหมนะ ถ้าเกิดว่าข้าเปิด ข้าจะกลายเป็นคนที่ไม่รักษาสัจจะนะสิ แต่ถ้าเกิดว่าข้าไม่เปิด ข้าก็จะไม่รู้นะสิว่าในนี้มีอะไร จึงได้ตัดสินใจเปิด จึงกลายเป็นนางนางหนึ่งสวยงาม ใช่เลย โดนใจฉันเลย ชายหนุ่มลูกกษัตริย์กับสาวสวยเด็กหญิงใบไม้แรกแย้ม อยู่ด้วยกันสองต่อสองตามลำพังในป่า ท่านผู้ชมคะ ท่านคิดว่าสถานการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความเหงาว้าเหว่ทั้งคู่จึงได้เสียกัน เพราะว่าพลางกลางหัดสัมผัสพัน พลวันพิศวาสสวัสดี ดังพระยามังกรช้อนวิเชียร ก็ชูเสียนแหวกว่ายวารีสี พระสวงแอบแนบสวงสุดาดี ดังอัคคีลามไหม้จักรวาล จันทโครบถามนางว่า น้องชื่ออะไรกัน นางจึงตอบว่า ข้าชื่อนางโมราจ้ะพี่ แล้วพี่ชื่ออะไรกัน จันทโครบจึงกล่าวว่า พี่ชื่อจันทโครบ เป็นเจ้าชายแห่งเมืองพาราณสี พี่ได้ออกมาหาความรู้และกำลังจะกลับเมือง เจ้าจะเป็นภรรยาของพี่ได้หรือไม่ นางจึงกล่าวว่า ได้เพคะ หลังจากนั้นนางและจันทโครบก็ได้เดินทางไปด้วยกัน จนไปถึงกลางป่าก็ได้มาเจอกับมหาโจรผู้หนึ่ง หน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิต มหาโจรเริ่มทักทายว่า เฮ้ย เอ็งเป็นใครกันวะ อยู่จะผ่านทางข้าได้ยังไง ข้าน่ะใหญ่ในถิ่นนี้นะเว้ย หลังจากนั้นจันทโครบจึงกล่าวว่า เจ้าจะไม่ใหญ่ได้ยังไง ในเมื่อข้าเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เงินทองมากมาย มีกว่าดีกว่าเจ้าตั้งเยอะ เจ้าจะไม่ใหญ่กว่าข้าไม่ได้หรอก เมื่อพูดคุยกันไม่รู้เรื่องจึงเกิดการต่อสู้กัน เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมา ดาบก็ได้หลุดจากมือ นางโมราจึงได้รีบวิ่งมาหยิบ จันทโครบกล่าวว่า โมราหยิบดาบให้พี่หน่อย นางจึงลังเลใจว่า เอ๊ะ ข้าจะส่งดาบให้กับใครดีนะ ข้าเห็นรูปร่างของมหาโจรนะ บึกบึน กำยำล่ำสัน ข้าเนี่ยนะ นึกรักขึ้นมาจริงๆเลย หลังจากนั้นนางจึงได้ส่งดาบให้กับจันมหาโจร มหาโจรจึงฆ่าจันทโครบตาย หลังจากนั้นนางและมหาโจรก็ได้เดินทางไปด้วยกัน ณใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นางและมหาโจรก็ได้นั่งคุยกัน มหาโจรถามนางว่า นางชื่ออะไรกัน นางจึงตอบว่า ข้าชื่อนางโมราจ้า หลังจากนั้นมหาโจรจึงกล่าวว่า เจ้าคงจะเดินทางมาเหนื่อยแล้ว เจ้าต้องพักเสียบ้าง หลังจากนั้นนางก็ได้เผลอหลับไป มหาโจรจึงขึ้นมาพึมพำกับตัวเองว่า อะไรกันนี่ ขนาดจันทโครบ ซึ่งเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ นางยังทิ้งได้ลงคอ แล้วกับข้าซึ่งเป็นแค่มหาโจร หน้าตาไม่หล่อ พ่อไม่รวย เจ้าอย่ามาหลอกข้าซะให้โง่ ข้าไม่ใช่ควายนะ หลังจากนั้นมหาโจรก็ได้หนีนางไป ปล่อยให้นางนอนอยู่ในป่าคนเดียว จากนิทานเรื่องจันทโครบตอนเปิดพระอบพบนางโมราให้ข้อคิดว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง และการไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่อาจนำพาซึ่งภัยมาได้ ในเมื่อท่านรักลูกของท่าน ท่านใส่ความสวย ท่านใส่ความเก่ง ท่านใส่อะไรต่างๆให้ลูกของท่านเพื่อให้ลูกท่านสวยดูดีและเก่ง แต่ท่านอย่าลืมใส่ธรรมะใส่ความดีให้ลูกท่านบ้าง ขอจบการแสดงนิทานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ